10 สัญญาณ ที่บ่งบอกว่าคุณควรเป็น ทนายความ คลิปนี้สรุปความจากเรื่อง 10 Signs You Should Become a Lawyer ในช่อง After School Africa การเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ว่ายากแล้ว แต่อันที่จริงแล้วการตัดสินใจว่าจะเรียนคณะอะไร และจบมาทำอาชีพอะไร นี่สิเป็นเรื่องที่ยากกว่า อาจจะมีคนในครอบครัวของคุณ เช่นแม่ของคุณ อาจจะอยากให้คุณเป็นหมอ ในขณะที่พ่ออาจจะอยากให้เป็นวิศวกร เพราะเห็นว่าคุณมีทักษะทางคณิตศาสตร์ที่ดี แต่ในขณะที่ลุงของคุณอาจแนะนำให้คุณเป็นสถาปนิก เพราะเคยเห็นฝีมือของคุณในการร่างวาดแบบบ้านได้อย่างงดงามดีเยี่ยม ทั้งๆที่เสียงก้องอยู่ในหัวของคุณมันบอกให้คุณ เรียนกฎหมาย เพราะนั่นมันเป็นสิ่งที่คุณหลงไหล หลงไหลอย่างมากมาย เอาล่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปดู 10 สัญญาณนี้กันเลย สัญญาณประการแรก คุณไม่กลัวการต้องอ่านหนังสือเล่มใหญ่ๆหนาๆ หากคุณเป็นคนที่ไม่เบื่อกับการต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการค้นคว้าเพื่อหาข้อมูลที่คุณต้องการ นี่เป็นสัญญาณสำคัญหนึ่งของการเป็นนักกฎหมาย เพราะการเรียนกฎหมายในมหาวิทยาลัยนั้น ประสงค์ให้คุณใช้เวลาหลายชั่วโมงติดต่อกันอยู่ในห้องสมุด คุณจะถูกขัดเกลาอย่างมโหฬารมหาศาลให้อ่านหนังสือกฎหมาย และอ่านคำพิพากษาของศาลได้อย่างมากมายไม่จำกัด ซึ่งถ้าคุณเป็นคนอ่านเร็วอยู่แล้ว นั่นก็ถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่ง แต่การเป็นนักอ่านที่ชาญฉลาดจะทำให้คุณก้าวไปได้ไกลกว่านั้น นั่นหมายความว่าคุณควรรู้ว่าคุณไม่ควรจะแยกจากกันกับการอ่าน ซึ่งการอ่านนั้นได้แก่ การแยกแยะจุดที่สำคัญให้ได้ การสรุปผลที่เกี่ยวข้องให้ได้ และการย้ำเน้นส่วนของเนื้อหาที่คุณรู้ เพื่อที่คุณจะต้องกลับมาทบทวนใหม่ในคราวหลัง แต่นี่แค่หนึ่งทักษะนี้ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้คุณเป็นนักกฎหมายที่ดีได้ ประการที่2 คุณพยายามที่จะเข้าใจในทุกๆมุมมองของเรื่องราวนั้นๆ ความสามารถที่จะเข้าใจทุกมุมมองของเรื่องราวนั้นๆ คือทักษะสำคัญอย่างหนึ่งสำหรับนักศึกษากฎหมาย คุณจะสามารถเป็นนักกฎหมายที่ดีได้ ถ้าคุณพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะรับฟังและพิจารณาอีกด้านหนึ่งของเรื่องราวนั้นๆ เพราะการขุดหลุมให้ลึกกว่าพื้นผิวที่เห็นอยู่ข้างบน เพื่อเข้าถึงแก่นแท้ของเรื่องราว นั่นคือโบนัสพิเศษอย่างหนึ่งนั่นเอง นอกจากนี้ความสามารถของคุณในการพินิจพิเคราะห์แยกแยะสถานการณ์ที่ซับซ้อน และตัดสินข้อเท็จจริงของเรื่องราวหรือคดีที่เกิดขึ้นได้ นั่นมีประโยชน์มากในการเป็นนักกฎหมาย สัญญาณประการที่ 3 คุณรักการโต้แย้งเพื่อพิสูจน์ประเด็นใดประเด็นหนึ่ง สิ่งนี้เป็นเหตุผลที่ธรรมดาสามัญที่สุดที่ทำให้คนมาเรียนกฎหมาย ถ้าคุณสามารถยืนหยัดความคิดของคุณ และโต้แย้งเป็นเวลาหลายชั่วโมง เพื่อหว่านล้อมให้คนอื่นเชื่อในความคิดเห็นของคุณ คุณอาจจะต้องรักษาพลังงานเหล่านั้นไว้เพื่อใช้ในมหาวิทยาลัยกฎหมาย ทำไมคุณจะต้องไปสูญเสียพลังงานทั้งหมดไปกับการให้เหตุผลในสิ่งที่ไร้ประโยชน์ เพราะคุณสามารถสร้างเงินได้จริง ด้วยการทำให้ศาลเห็นด้วยกับคุณในปัญหาข้อกฎหมาย ซึ่งทำให้ลูกความของคุณพ้นจากข้อกล่าวหา สัญญาณประการที่ 4 คุณยืนหยัดในสิ่งที่คุณเชื่อ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากในอาชีพกฎหมาย อาจจะเป็นไปได้ที่คุณจะจัดการคดีหลายคดีที่ไม่มีพยานสำคัญมาสนับสนุน ในสถานการณ์เช่นนั้น คุณไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะเชื่อในตัวลูกความของคุณ และต่อสู้เพื่อเขาเสมือนเป็นคดีของตัวคุณเอง และแม้ว่าจะมีอำนาจหรืออิทธิพลอื่นๆ มาบีบคุณอยู่เรื่อยๆ เพื่อพยายามทำให้ข้อเรียกร้องของคุณตกไป คุณจำต้องจัดเตรียมการเพื่อยืนยันและยืนหยัดในสิ่งที่คุณเชื่อ สัญญาณประการที่ 5 คุณแสดงออกมาถึงความมั่นใจ เมื่อคุณใช้สิทธิเรียกร้อง คุณยืนหยัดในความคิดเห็นของคุณ และรักษาใจให้เย็น เมื่อคุณต้องเผชิญกับการโต้แย้งที่รุนแรง นั่นเป็นสิ่งที่ดีมาก คุณควรจะเป็นนักกฎหมาย เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเกิดขึ้นบ่อยในสายงานนี้ คุณจะตกอยู่ภายใต้การโจมตีจนเป็นเรื่องปกติธรรมดาสามัญ คุณจึงจำเป็นต้องมีความเชื่อมั่นเพื่อปกป้องข้อเรียกร้องของคุณ เพราะถ้าขาดสิ่งนี้จะทำให้คุณเกิดความยุ่งยาก และก็ไม่มีลูกความที่ไหนต้องการจะจ้างทนายความที่ขาดความเชื่อมั่นหรอกนะ สัญญาณประการที่ 6 คุณยึดถือหลักคุณธรรม อาชีพนักกฎหมายไม่มีช่องว่างสำหรับการประพฤติผิดจรรยาบรรณ คุณสามารถถูกเพิกถอนใบอนุญาตได้ ถ้าคุณถูกตรวจพบความบกพร่อง อันเนื่องมาจากพฤติกรรมที่ผิดจรรยาบรรณหรือการประพฤติผิดมิชอบ คุณธรรมคือสิ่งที่สำคัญในการประสบความสำเร็จของวิชาชีพกฎหมาย ถ้าคุณมีคุณสมบัติข้อนี้ คุณอาจจะเหมาะกับการเรียนกฎหมาย ความซื่อสัตย์และความสามารถในการยืนหยัดต่อสู้ในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะอยู่ภายใต้แรงกดดัน เป็นสิ่งที่จะจัดคุณไว้ในวิชาชีพนี้ สัญญาณประการที่ 7 คุณให้ความสนใจกับรายละเอียด สิ่งนี้คือพรสวรรค์ที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมี เพราะว่าน้อยคนมากที่จะสามารถจดจำได้ว่าเมื่อวานนี้เขากินอะไรในมื้อเย็น ซึ่งถ้าคุณเป็นคนที่จดจำแม้แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆของทุกสิ่ง กฎหมายสร้างขึ้นมาเพื่อคุณ มหาวิทยาลัยกฎหมายบังคับให้คุณคิดและตอบสนองอย่างรวดเร็ว และบ่อยครั้งที่ให้พูดมันออกมา เพื่อต้องการให้คุณจัดการเรื่องราวและข้อเท็จจริงรอบด้าน เพื่อติดตามทุกสิ่งที่คุณพบเจอในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นข้อเท็จจริง วันที่ จำนวน คำนิยามศัพท์ของกฎหมาย คดีที่คุณศึกษา และคำตัดสินของคดีเหล่านั้น นี่เป็นแค่บางส่วนของสิ่งที่คุณจำเป็นต้องจดจำให้ได้ การบริหารจัดการที่ดี ระเบียบวินัย และความสนใจที่แหลมคม คือคุณลักษณะ 2-3 ประการที่ทุกๆมหาวิทยาลัยกฎหมาย คาดหวังว่าคุณควรจะมี ซึ่งถ้าคุณมีสิ่งเหล่านี้ ยินดีต้อนรับสู่วงการนักกฎหมาย สัญญาณประการที่ 8 คุณสนุกสนานกับการถกเถียงอภิปราย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างจากการโต้เถียง ในความหมายว่าการถกเถียงอภิปรายเป็นสิ่งที่เป็นระบบระเบียบมากกว่า และมีการสอดแทรกที่น้อยกว่า ถ้าคุณรู้สึกหลงไหลดึงดูดใจในการที่คนสองคนกำลังพูดคุยกัน โดยขณะที่อีกฝ่ายกล่าวข้อเท็จจริง ในขณะเดียวกันอีกฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะโต้ตอบความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่ง คุณเหมาะกับการเป็นทนายความ เพราะหากคุณเป็นทนายความ คุณสามารถทำสิ่งนี้ได้ในศาลไง สัญญาณประการที่ 9 คุณมีทักษะการบริหารจัดการเวลาที่ดี การเรียนกฎหมายแบบเต็มเวลานั้นสามารถใช้เวลา 3-5 ปี ทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าคุณเรียนอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ 3-5 ปีในการเรียนกฎหมายบ่อยๆที่เป็นเวลาที่ดีที่สุดของคุณ โดยเป็นช่วงปีที่คุณกำลังอยู่ในวัยหนุ่มสาว ในขณะที่เพื่อนๆกำลังปาร์ตี้สนุกสนานกันอย่างเมามัน คุณกลับต้องหมกมุ่นกับการเรียนและการอ่านหนังสือ นี่คือสิ่งที่กฎหมายเรียกร้อง และการเป็นนักกฎหมายที่ดี คุณจำเป็นต้องใช้เวลาของคุณอย่างเหมาะสม ทักษะนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก เมื่อคุณอยู่ในห้องพิจารณาของศาล การถามค้านพยานเป็นสิ่งที่ยาก และคุณจำเป็นต้องรักษาเวลาให้ดี ซึ่งถ้าคุณบริหารจัดการเวลาได้ดีแล้ว คุณก็จัดว่าเป็นนักกฎหมายที่ดีนั่นเอง สัญญาณประการที่ 10 คุณรักษาความลับได้ดี สิ่งนี้เป็นเหมือนกฎแห่งศาสนาของนักกฎหมาย นักกฎหมายที่อยู่ในลำดับหลังพระหรือนักบวช ซึ่งเป็นลำดับของคนที่ซึ่งได้ฟังคำรับสารภาพจากผู้กระทำความผิดบ่อยที่สุด ถ้าคุณสร้างช่องว่างหรือซอกหลืบสำหรับตัวคุณเองระหว่างกลุ่มเพื่อนหรือครอบครัว เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือว่าคุณสามารถเก็บรักษาความลับของเขาได้ ทักษะการรักษาความลับนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก หากคุณอยากประกอบอาชีพทนายความ บางครั้งคุณอาจจะต้องรับฟังความลับที่ซีเรียสจากลูกความของคุณ ซึ่งบางครั้งคำรับสารภาพอาจจะดูต่ำช้าเลวร้าย แต่การที่ลูกความเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้คุณฟัง จะทำให้คุณไม่พบกับช่วงเวลาที่ยุ่งยากในภายหน้า อันเนื่องมาจากการช่วยเหลือเขานั่นเอง ซึ่ง 10 สัญญาณนี้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณควรจะเรียนกฎหมายเพื่อประกอบอาชีพทนายความ อย่างไรก็ตาม หากสัญญาณเหล่านี้ตรงกับคุณแค่1หรือ2ข้อ ก็ยังคงไม่เพียงพอที่จะชี้ชัดว่าคุณเหมาะที่จะมาเรียนกฎหมาย แต่หากคุณมีผสมผสานกันอย่างน้อย 5 ข้อ ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์นะคะ เอาล่ะ ยังไงก็ขอให้คุณได้ทำในสิ่งที่รักที่ชอบทั่วกันทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Ad-lib law ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆนะ สำหรับวันนี้ Ad-lib law ไปก่อน สวัสดีค่ะ